สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินค่ะ เราจะมาเจาะเฉพาะสองเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะ ให้กับผู้ที่เกิดในวันจันทร์นั่นเองค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการดูประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับชาววันจันทร์ เรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนั้นจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาววันจันทร์มักจะมีความกังวลเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ และมีเกณฑ์ที่จะมี plan มีแผนอะไรบางอย่าง ที่คุณได้วางไว้แล้ว แต่มันไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งใจ มันไม่เป็นไปตาม plan ที่คุณวางไว้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของการงานกันก่อนค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ คนวันจันทร์จะต้องระมัดระวังงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจางานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงานนะ มีเกณฑ์ที่จะถูกเลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของงานออกไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนการนัดเจอกันกับลูกค้า หรืออาจจะมีคนผิดคำพูด ไม่มาตามนัด ไม่มาตามสัญญา หรืออาจจะมีการยกเลิกออเดอร์ ที่เคยคุยกันไว้ ที่เคยดีลกันไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ อันนี้จะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะ สำหรับชาววันจันทร์ที่ทำการค้าขายหรือว่าทำการเจรจาการซื้อการขายอะไรกับบางคนไว้นั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คนวันจันทร์ถือว่าเป็นคนที่มีไหวพริบดีค่ะ คุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ออเดอร์ตรงนี้อาจจะถูกยกเลิก แต่คุณก็สามารถจัดการหาออเดอร์อื่นๆจากลูกค้าท่านอื่นๆนะคะ มาเคลียร์ยอดมาทำยอดในเดือนเมษายนได้นั่นเองค่ะ หรืออาจจะเป็นวิธีการแก้ไขอื่นๆก็ได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคนวันจันทร์นั้นค่อนข้างที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีในช่วงเดือนเมษายนนี้นั่นเองนะคะ และในเรื่องของการงานนะ ชาววันจันทร์มีความโชคดีเกิดขึ้น เกี่ยวกับ connection เก่าๆของคุณค่ะ ใครที่มีเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยมหาลัยที่ได้ติดต่อกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ขอความช่วยเหลือจากเขาและข่าวดีนั่นก็คือ เขาเหล่านั้น connection เก่าๆของคุณเหล่านั้น สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือคนวันจันทร์ได้ โดยเฉพาะในเรื่องของงานนะ อาจจะเป็นการช่วยเหลือแบบสั้นๆนะคะ ในระยะสั้นๆก็เป็นไปได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นพี่ทำงานเก่านะคะ พี่ที่ทำงานเก่า หัวหน้าเก่าของคุณประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนวันจันทร์นั่นก็คือข่าวดีเกี่ยวกับการทำจ็อบพิเศษจ็อบสั้นๆนั่นเองค่ะใครที่มีอาชีพเป็นฟรีแลนซ์หรือว่ามีอาชีพเป็นเซลล์เป็นพนักงานขายนะคะก็อาจจะมีโอกาสได้รับจ็อบเสริมจ็อบพิเศษมาในช่วงนี้ทำให้การงานของคุณมันหมุน flow ได้ตลอดทั้งเดือนและก็จะทำให้มีรายได้เข้ามา flow ตลอดทั้งเดือนเช่นเดียวกันค่ะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะสำหรับชาววันจันทร์เนี่ยการติดต่อสื่อสารการพูดการจาผ่านทางโซเชียลนะคะจะสามารถนำเอ่อเขาเรียกว่าทำเงินทำทองให้กับคนวันจันทร์ได้เพราะฉะนั้นข่าวดีของคุณอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือถ้าเกิดว่าใครทำอาชีพบนโลกออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของผ่านทางโซเชียลหรือบางคนทำคอนเทนต์ต่างๆลงแพลตฟอร์มทาง Facebook ลงทาง YouTube ต่างๆนานามีโอกาสที่จะทำเงินให้กับคุณได้เป็นอย่างดีนะสำหรับชาววันจันทร์นะคะและอย่างที่สมัยบอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะว่าคนวันจันทร์นั้นสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีเวลาคุณเจอปัญหาเวลาคุณติดขัดอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยคุณจะมีการแก้ไขปัญหาได้ดีและแปลกในเดือนนี้เนี่ยการตัดสินใจวิธีคิดการหาทางออกการหาทางแก้ของชาววันจันทร์นั้นมักจะเป็นไปในทางที่ถูกต้องด้วยนะคะตรงนี้คือข้อดีของคุณเลยในเดือนเมษายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นชาววันจันทร์ในช่วงนี้รู้สึกว่าจะต้องใช้สมองบ่อยใช้ความคิดหนักสักหน่อยนะใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ในช่วงนี้นะคะในเรื่องการเรียนในด้านการสอบนะหรือบางคนอาจจะเป็นสอบจุเออบรรจุราชการสอบเอาใบเซอร์สอบเอาใบกวต่างๆในช่วงนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อหนุนจากคนรอบข้างค่ะอาจจะมีรุ่นพี่คอยติวให้หรืออาจจะมีคนที่เขาเคยสอบแล้วมาคอยแนะนำแนวทางอะไรให้กับคุณนั่นเองนะเรียกได้ว่าในเรื่องการงานและเรื่องการเรียนสำหรับชาววันจันทร์นะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโอเคหายห่วงเลยก็ว่าได้ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูที่เรื่องการเงินของคนวันจันทร์กันบ้างนะคะในเดือนเมษายนนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะค่ะและสมัยมองว่ารายจ่ายของคนวันจันทร์นั้นจะหนักไปกับทางด้านงานสังคมต่างๆนะงานสังคมหมายถึงอะไรหมายถึงงานการกุศลงานบวชงานแต่งนะคะงานขึ้นบ้านใหม่หรือการทำบุญต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะรวมถึงการสังสรรค์การปาร์ตี้กับเพื่อนกับฝูงด้วยนะคะและมีการใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางค่อนข้างมากนะในเดือนเมษายนนี้คุณก็ต้องรู้จักรัดเข็มขัดตัวเองด้วยนะคะแต่ถามว่ายังพอหมุนได้ไหมในเดือนเมษายนนี้การเงินของคุณยังพอหมุนได้ค่ะเพียงแต่ว่ามันจะเหลือเก็บไม่ค่อยเยอะเท่านั้นเองนะจะต้องระมัดระวังในการใช้เงินจะต้องรอบคอบในการใช้เงินสักนิดนึงค่ะอย่างที่สมัยบอกไปว่าจะต้องรัดเข็มขัดนะคะเพราะว่าชาววันจันทร์อาจจะมีรายการฉุกเฉินเข้ามา ทำให้คุณจะต้องจ่ายนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณอาจจะต้องเจอกับของเสียของซ่อม ไม่ว่าจะเป็นแกดเจิตนะคะ ที่คุณต้องใช้ในชีวิตประจำวัน โทรศัพท์มือถือรถยนต์นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการซื้อของเข้ามาในบ้านโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะ ในเดือนนี้อาจจะมีพวกรายจ่ายเหล่านี้ค่ะเข้ามาทำไมจะต้องซื้อ อย่างเช่นบางคนแอร์เสียแอร์พัง แล้วช่วงนี้หน้าร้อนร้อนมาก ก็เลยจำเป็นที่จะต้องซื้อ มันเป็นความจำเป็นแบบเร่งด่วนกระทันหันประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสมัยถึงอยากจะเตือนว่าให้วางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะ ในเดือนนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นงานสังคม ครอบครัว การเดินทาง แล้วก็ยังมาเจอค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับของเสียของซ่อมด้วยนั่นเองค่ะสำหรับในเรื่องของการเงินนะ มีข่าวดีสำหรับคนวันจันทร์นั่นก็คือมันจะมีรายได้พิเศษเข้ามาค่ะคำว่ารายได้พิเศษตรงนี้อาจจะมาจากหนึ่งเลย โชคลาภนะคะสองเลยอาจจะมาจากทางครอบครัวของคุณสามคนวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนรัก คู่รักจากแฟนนะคะสี่อาจจะมาจากงานพิเศษพิเศษที่คุณได้ทำนั่นเองค่ะ ถือว่ามีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คนวันจันทร์จะได้เงินพิเศษเหล่านี้มา พอที่จะทำให้คุณจับจ่ายหมุนเวียนได้คล่องตลอดทั้งเดือนค่ะส่วนรายจ่ายอีกอย่างหนึ่งที่คนวันจันทร์จะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ ถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวคุณ ก็อาจจะเป็นสุขภาพของคนในครอบครัว ก็เป็นไปได้นะที่พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เงินในกระเป๋าของคุณก็ต้องมีการถูกจ่ายออกไปในส่วนนี้ด้วยนั่นเองค่ะ หลายๆคนมองหาโชคลาภนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ โชคลาภสำหรับคนวันจันทร์นั้นก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะ ไม่ได้โดดเด่นมากแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปค่ะใครอยากจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็เล่นแต่พอนิดๆหน่อยๆนะคะ พอสนุกสนานก็เพียงพอแล้วค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ ก็อยากจะให้คนวันจันทร์หมั่นทำบุญทำทานหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ